ถือเป็นข่าวที่หลายคนสนใจกันเป็นอย่างมากนะครับผมกับการปลดแชมป์แล้วก็แบนการแข่งขันเป็นเวลา หนึ่ง ปีนะครับผมของเพชรทนงเพชรเฟอร์กัสนะครับซึ่งเป็นแชมป์ ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทนั่นเองครับโดยวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมครับทางคุณเปรมนะครับและคุณปาย เอ็ม ดี และประธานของ ONE ประเทศไทยเนี่ยได้แถลงข่าวเรื่องของการตรวจพบสารต้องห้ามในนักกีฬาครับโดยมีทาง International Doping Test and Management นะครับผมหรือว่า ไอ ดี ที เอ็ม นะฮะได้สุ่มตรวจเพชรทนงเพชรเฟอร์กัสนะครับในวันที่ สิบ มิถุนายน สองห้าหกหก หรือว่าเดือนที่แล้วนี่เองนะครับและได้พบเจอสารสเตียรอยด์สองตัวนะครับลองฟังทางคุณเปรมแถลงตามนี้ครับ
เมื่อในวันที่ สิบ มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ของ International Doping and Testing Management ซึ่งเป็นหน่วยงานผู้เชี่ยวชาญในการตรวจ หาสารต้องห้ามในนักกีฬา ได้ดำเนินการตรวจสอบสารสำหรับนักกีฬาชื่อเพชรทนงที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับ การเก็บตัวอย่างและการดำเนินการต่างๆ เป็นไปด้วยดี โดยมี Karolinska Doping Control Laboratory หรือมหาวิทยาลัย Karolinska Hospital ของประเทศสวีเดนเป็นผู้ตรวจสอบผลแลบนะครับ โดยได้พบสาร เมทาโนโลน และ โบโดโนน ในตัวอย่างของนักกีฬา ซึ่งสารทั้งสองชนิดถือว่าเป็นสารสเตียรอยด์ซึ่งนับเป็นสารต้องห้ามใน list ของ World Anti-Doping Agency หรือเรียกว่า วาด้า ซึ่งเป็นองค์กรต่อต้านการใช้สารเสพติดของโลก อยากจะบอกว่าซึ่งถือว่าเป็นความรับผิดชอบของนักกีฬานะครับ ว่าจะมีสารใดๆเข้าสู่ร่างกายโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ทาง ONE Championship ต้องขอระงับการแข่งขันเป็นเวลาหนึ่งปี และขอให้ทางเพชรทนง ได้ทำการสละเข็มขัดแชมป์ แบนตัมเวท คิกบ็อกซิ่งของ ONE Championship
โดยหลังจากทางเพชรทนงนะครับผมได้ฟังนะฮะได้อธิบายในเฟซของตัวเองนะครับว่าเป็นการตรวจนะครับในช่วงที่ไม่มีการแข่งขันเนี่ยมานานถึง แปด เดือนแล้วนะครับแล้วก็ยังไม่ทราบนะครับว่าจะมีกำหนดการแข่งขันเมื่อไหร่จึงมีการไปรักษาตัวนะครับผมเนื่องจากบาดเจ็บที่ข้อศอกซ้ายนะครับผมต่อเนื่องมานานซึ่งทำทุกทางนะฮะไม่ว่าจะเป็นกายภาพบำบัดนะครับฝังเข็มกินยาฉีดยานะครับผมแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยไม่ทราบว่ามีสารอะไรบ้างนะครับผมที่เป็นข้อห้ามนะฮะซึ่งจุดนี้เนี่ยทางนักกีฬาไทยเนี่ยไม่มีใครทราบเลยนะครับเพราะว่าไม่มีการอบรมหรือว่ามีตัวอย่างมาก่อนนะครับซึ่งตรงจุดนี้นะครับผมก็เหมือนกับทางเพชรทนงเนี่ยก็บอกว่าคือได้ใช้สารจริงนะครับผมแต่ว่าใช้เพื่อรักษาตัวนั่นเองนะครับก็คือไม่ไม่รู้ว่าสารตัวนี้มันเป็นข้อห้ามนะครับซึ่งในการแถลงข่าวนะครับผมทางคุณเปรมและคุณปายเนี่ยบอกว่าสามารถอุทธรณ์ได้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ทางคุณเพชรทนงก็ยังไม่ทราบนะครับว่าต้องอุทธรณ์ยังไงแบบไหนนะครับเพราะว่าลองติดต่อไปแล้วก็ยังเหมือนกับยังไม่มีใครบอกได้ว่าต้องอุทธรณ์ไปยังไงกับใครนะครับแล้วก็ ขอเช็คข้อมูลก่อนให้มันชัวร์ก่อนนะครับ จุดนี้นะครับผมแอดมินทีเนี่ยขอเสริมในประเด็นของการตรวจโดปนะครับผมหรือว่าการการตรวจสารสารต่างๆเนาะโดยใช้มาตรฐานของ ดับเบิลยู เอ ดี เอ นะครับผมแล้วก็มีการตรวจนะครับจะมีทั้งในช่วงที่มีระหว่างการแข่งขันเนาะหมายถึงช่วงที่แบบก่อนแข่งขันหรือหลังแข่งขันวันนั้นๆอะไรแบบนี้นะครับและนอกช่วงการแข่งขันมาถึงช่วงเวลาธรรมดาทั่วๆไปนะครับโดยจะมีการสุ่มตรวจตลอดเวลานะฮะโดยในช่วงที่เพชรทนงเนี่ยแข่งชิงแชมป์กับทางฮิโรกิเนี่ยตอนปีล่าสุดเนาะแปดเดือนที่แล้วเนี่ยวันที่สิบเก้าประมาณวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนเนาะแอดมินทีเนี่ยก็ไปชมการแข่งขันที่สิงคโปร์ด้วยนะครับซึ่งหลังแข่งเสร็จแล้วเนี่ยยังต้องรอสัมภาษณ์อยู่หลายชั่วโมงนะฮะเพราะว่าเพชรทนงเนี่ยเข้าไปตรวจโดปหลังแข่งแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับฉะนั้นหลายๆคนนะครับผมที่เข้าใจผิดนะครับผมแล้วก็ไปพิมพ์คอมเมนต์โจมตีทางเพชรทนงเนี่ยว่าโกงการแข่งขันเนี่ยเออนี่คือเข้าใจผิดนะครับผมซึ่งจริงๆมีตัวอย่างมาจากทางมาตินบาทรูนะครับซึ่งเป็นนักกีฬาคนแรกเนาะที่โดน ไอ ดี ที เอ็ม แบนเนี่ยเพราะว่าตรวจเจอหลังการแข่งนะครับจึงมีการยกเลิกผลการแข่งขันครั้งนั้นไปนะแล้วก็โดนแบนไปอีกหนึ่งปีนะครับอ่าอันนี้เลยนะฮะ ซึ่งในปีนี้เนี่ยก็ยังมีตัวอย่างอย่างของไครัตอังมาทอฟเนาะที่โดนสุ่มตรวจนะครับในช่วงที่ไม่มีการแข่งเหมือนกันคือเขาโดนสุ่มตรวจเนี่ยประมาณสิบวันนะฮะหลังจากการแข่งขันที่อเมริกาครับ วันนั้นเนี่ยเขาได้สิทธิ์ชิงแชมป์กับดิมิเทสจอห์นสันในรุ่นฟลายเวทด้วยนะแต่พอผ่านมาสิบวันนะครับผมก็ทาง ไอ ดี ที เอ็ม เนี่ยไปสุ่มตรวจนะครับแล้วก็เจอสารนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้บอกนะว่าเป็นสารอะไรแบบไหนเนาะอันนี้ไปอ่านข่าวอ่านข้อมูลมาก็โดนแบนไปหกเดือนเช่นกันนะครับแต่ว่าไม่มีการยกเลิกผลการแข่งนะอืม ซึ่งอันนี้เนี่ยก็น่าสนใจนะครับผมว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับนี่น่าจะเป็นเคสตัวอย่างเลยนะครับให้คนไทยนะครับได้สนใจในเรื่องของสารกระตุ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อแบบการฝึกซ้อมหรือว่าเพื่อการรักษาร่างกายอะไรแบบนี้นะครับก็จะจะอาจจะต้องมีการแบบเหมือนหาข้อมูลมากขึ้นว่ามีอันไหนใช้ได้บ้างอันไหนใช้ไม่ได้บ้างนะครับผมแล้วก็ขั้นตอนของการอุทธรณ์เนี่ยจะต้องทำแบบไหนยังไงนะฮะรวมถึงผลของการอุทธรณ์เนี่ยว่าแบบเออโอเคสมมติอุทธรณ์ผ่านแล้วเนี่ยจะสามารถแบบโดนปลดแบนกลับมาแล้วก็คืนแชมป์มาให้ได้หรือเปล่านะครับอันนี้เนี่ยน่าสนใจเลยทีเดียวแอดมินทีเนี่ยก็จะติดตามข่าวสารมาให้ทราบกันต่อไปนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมวยไทยฮีโร่ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารก่อนใครครับไว้เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ